สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินอะไรคะ
ตำหมูยอ
โอ้น่ากินมากทุกคน
จัดจ้าน
แล้วก็มีอะไรอีก
มาพร้อมไก่ KFC ยั่วๆจ้า
วันนี้เราอยากกินตำหมูยอเนี่ยก็จัดเผ็ดๆแซ่บๆ โอ้ยตังขอกินด้ว
อืม
ย
เอาตังก็มาแล้วนะ
วันนี้ต่างๆ วันนี้เรามีผักอะไรบ้างคะ
มีอ่าใบบัวบกหรือว่าผักหนอกแล้วก็ผักกาดผักกาดหยอง
ผัก อืม ผักกาดยอง
อันนี้เขาเรียกอะไรคะมะแข้งขมหรือว่ามะแหวงหรือเปล่า
อืม มีขนมจีนด้วยนะคะ
จีนก็มาวันนี้ไปไปไป
ไปไปหิวแล้วหิวแล้ว
จวดจาด
อยากกินไก่เด้
เอาบ้างใส่ดีฮะ
วางได้ วางโลด
มันสิบ่บังเหรอ
บางได้มันสิบางบอกอยากกินวิงแซ่บไก่ KFC นะคะวันนี้ มาด้วยพี่น้อง
ทำไมต้องยักไหลวะหืมขอสอนนะคะจะยกเจ๊งกินอหย่างวะขึ้นหยำกับกับ
มาด้วยจ้า
อืม
อร่อย
หมูยอเส้นเด้อมันมามามาอืมเด็ดเด็ดจัดว่าเด็ดว้ายคำใหญ่ๆเข้าปากล้มมานี่
เป็นอย่าง
ยังเขาด่า
มาคำใหญ่ๆอืม
อืม
แซ่บบ่แซ่บหลาย
เธอเขาไม่ยังสิบอก
อืม
เอาน้ำจีนมาเนี่ย ขนมจีนนี่ของโปรดตังๆนะคะ วันนี้ตังๆไม่สบาย ท้องเสีย
หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว
ขออนุญาตใช้มือ มันก็สะใจ
ตามสบายเลยค่ะ
อืม
<laughs> เบียดกัน
ใครจะไม่ตาย
อ๋อร้อน ร้อนมาเจอเผ็ด
เพิ่งออกจากเตา อืม <coughs> น่าไปใส่เบิดวะ
ตังตังร้องอยากกินขนมจีนนะ กินไม่ได้หรอก
ต้องหาก่อน อืม
อร่อยนะ
อืมโดนไหม
อ๋อเพิ่ม มันกินก้านขี้เกียจเคี้ยวมันเหนียว
อืม
กินแต่ใบ
อืม
โดนมาอีกแล้ว
อะไร
โดนมาอีกแล้ว
เออ
อร่อยมาก
อืม จริงๆมันต้องเผ็ดหมา ทำไมตอนชิมมันเผ็ดวะ มันเส้นใหญ่มันตักไม่ติดวะ
อะไร
หมูยอ มันออก
มันแล่นแต่
อืม
อืม
หอมประกอบ อืม
เข้ากันเข้ากัน กินกับไก่ KFC
อืม
แซ่บ
ถ้าก็ต้องกินกับซอสกับมันพร้อมด้วยเนาะหันกินซอสทุกอย่างอื่นก็ไม่เข้ากันอีกนะ อืม
ร้อน
เผ็ดมันจะร้อน
ว้าว
เข้าปากแล้ว
อืม
อืม
มาเอาทิชชู่มา อืม แย่งกันกินแซ่บๆ
ผู้เดียวก็แซ่บ เนาะ
อันนี้อกไก่หรือเปล่าเนี่ย
อืม เผ็ด
กินกับแป้งตัวนี้
โอ้ยกินโดนมะเขือเทศเปรี้ยว
เอายัง อิ่มยัง
เห็นแล้ว
ไป
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ตำหมูยอปะทะไก่ KFC ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย